คอนโดใกล้ MRT และ Airport Link ย่านรามคำแหง
ห้องนี้นะ ขนาดห้องเขาตั้ง 40 ตารางเมตร ใหญ่มาก 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นโซนครัวก็มีนะทุกคน
ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้ง
ส่วนสุขภัณฑ์เขาก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดทุกชิ้นเลยนะ
โอ้โห แล้วดูเฟอร์นิเจอร์ built-in โซนครัวเขาสีใหม่กริบเลยเขาติด
ที่นี่
MRT แยกลำสาลีไม่ถึง 1 กิโลเองนะทุกคน แถมยังใกล้โรงพยาบาลรามคำแหง โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์และโรงพยาบาลเวชธานี
และ ส่วนคนมีครอบครัวและมีลูก
เขาก็ใกล้โรงเรียนอนุบาลต้นข้าว และวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพ
ฟรีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าอยู่ได้เลยโอ้โห
โอ้
ดูเฟอร์นิเจอร์ดีมีครบเลยอะ
ห้องดีงามขนาดนี้เรามาเดากันว่าราคาจะเท่าไหร่กันนะ
เพื่อนๆเงินเดือนเริ่มต้น 15,000 ก็กู้ได้แล้วนะ แค่ 6 ใบเทาต่อเดือนเองดูวิวเขาดี
และ
สวยมากโล่งมาก เห็นแล้วสดชื่นสบายตา
ห้องเขาดีมากจริงๆนะใหม่มาก ส่วนโซนประตูเราก็ติด digital door lock ให้ด้วยนะ ดีงามและคุ้มสุดๆขนาดนี้ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะ รีบเลยนะทุกคนอย่าหาว่าไม่เตือน